สำหรับคู่รักนะคะที่อยู่กันมานาน 5 6 7 8 ปี อย่างฟ้าเนี่ยฟ้าอยู่มา 20 ปีแล้วนะคะ คงจะรู้สึกตังหงิดกับความที่แบบบางทีเราไม่ได้หวานเลย บางทีเรานึกย้อนกลับไปเมื่อสมัยหลายปีที่แล้วที่เราหวานชื่นกัน เราก็อยากจะกลับไปอยู่ moment นั้นเนาะเข้าใจว่าคนเราช่วง moment ช่วงโปรโมชั่นที่มันยังจีบกันอยู่มันเป็นช่วงเวลาที่โคตรมีความสุขเลยใช่ไหมมันจะแบบ butterfly อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องเสียใจนะคะว่าการที่คนเราอยู่กันมานานๆมันจะค่อยๆจืดชืดจืดจางไปแล้วสุดท้ายเราเลิกกันมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะ มันมีวิธีก็คือคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่า maintain passion ความหวาน ความมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กให้อยู่ได้นะคะ 1. คุณต้องดูว่าในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของคุณน่ะคุณสองคนใช้ชีวิตกันแบบราบเรียบเกินไปหรือเปล่า ในแต่ละวันมันมีกิมมิคอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อย่าให้ชีวิตเราสองคนอ่ะมันราบเรียบเกินไปคือมันแบบน่าเบื่อ เพราะบางทีแล้วอ่ะตัวคุณอาจจะไม่ได้น่าเบื่อ ตัวเขาเองอาจจะไม่น่าเบื่อ แต่ชีวิตเราพอมันมารวมอยู่กันแล้วอ่ะมันน่าเบื่อ งั้นก็ต้องออกไปหาอะไรใหม่ๆนะคะ อะไรที่มันสร้างโดพามีน กิจกรรมอะไรใหม่ๆ ร้านอาหารใหม่ๆหนังเรื่องใหม่ๆ เบื่อ Netflix แล้วก็ไปออกไปแบบหา experience หรือประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ดังนั้นหลักการง่ายๆค่ะ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตรักเนี่ยมันจืดชืดนะคะ เติมความหวานด้วยการพาตัวเขาและตัวคุณไปอยู่ใน moment ที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตแค่นี้รับรองว่ารักของคุณก็จะหวานชื่นไปอีกนานเลยค่ะ